ขอกี่ครั้งก็ยังบ่จือขอให้โดเนตะพึดตะพือแต่ใจคุณนั้นยังอยู่ซื่อๆช่วยมาไปป้าได้ไหมฮือมีเงินกันแล้วก็ปล่อยมือ อย่าขี้เหนียวไล่เข้าใจบ่ พกพาคังยอ โอ้
เมื่อเธอมีเขาแล้วจะจงฉันไว้ทำมาคือปอ ป้าแพทสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่องป้าแพทด้วยเนี่ยค่ะวันนี้นะคะแพทอยู่กับเกม LOK เช่นเคยกับ สิบ Kill the Series เอาไก่ขันอีกแล้วถูก นะคะตอนนี้นะคะป้าอยู่กับตัวลิงนะคะลิงเจ๊กแยกเรียกจริงๆลิงจักจักรักจริงๆมาดูกันสิว่า step ฟาร์มลิงของป้านี้มันจะได้สิบ kill แบบหวานหรือเปล่านะคะคนจริงก็ต้องดูนะจ๊ะ ดูจาก map แล้วอีนักเวทนี่จะลงมาออล่างแน่ๆค่ะคุณเราจะดัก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 มัน เสียงดังเสียงดังมันมานี่มันมาแล้ว ตบไปสิคะตบไป ulti ulti ตบไปสิคะกด skill หนึ่งสิตบไปสิคะตบไปสิคะตบไปสิคะอืมเอาอ้าว last shot เฉย ไม่เป็นไรเราจะมาส่องแอบส่องอ่ะจะจะอุ้ยเออเออกลัวกลัวกลัวเออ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 ไอ้โอ้ยมันวิ่งดัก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 มัน อ้าวเลนบนเลนบนมีไวโอเลตนะกับกับใครอะกับอาทิน่าเหรออาทิน่าเหรอ ตบตบอ้าวตบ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 ไวโอเลตไวโอเลตโอเคเอาไวโอเลตโดนโดนลัดเนี่ยโดนโดนโดนโอ้ยอาทิน่าอาทิน่าอาทิน่าขอเอา ไม่ได้สักตัวเลยอะ อ๋อ แลนกลางดูวุ่นวาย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 มึงวุ่นมึงวุ่นวายมึงเยอะมึงอะไรเยอะเจ็บไหมล่ะเจ็บไหมล่ะมึงเจ็บไหมล่ะเจ็บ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 มึงเจ็บไปไหนจะไปไหนจะไปไหนมึงจะไปจะไปไหนมึงจะไปไหนจะไปไหนกูไม่กลัวกูไม่กลัวกูไม่ ความแค้นกับอีนักเวทแอสเซนกะตัวเนี้ย ความแค้นจากตบมึงจะเลยนะอุ้ยอาทิน่าว่าไงคะห้าวหรือเปล่าหิวหรือเปล่าหิวหรือเปล่า ulti สับปุ๊บ ulti สับตีตี skill หนึ่งตีอะไรโอ้อ๋ออะไรหิวหิวห้าวเหรอห้าวจะจะไปไหนจะไปไหนจะไปไหนโอ้โอ้เจ็บเจ็บโอ้ย ไปเอาอะไรข้างบนหน้าตีจังเลยไปเลยไปเลยขอสักตบขอสักตบขอสักตบได้ไหมล่ะหืมหืมหืมอาทิน่า โอ๊ยอีอีเอออย่าไม่เออไม่เออหนีเออหนีหนีเออช่วยโอ๊ยหนีสิโมโหหนีหนีหนีเออมาแล้วเออมาแล้วตายจะเถิดตายจะเถิดอีนักไม่น้ำแข็งตายจะเถิดแล้วมาเกิดใหม่ตายจะเกิดก็เกิดเกิดเกิด โหอีไวโอเลตมึงห้าวนะเหรอฮันแน่ฮันแน่ห้าวห้าวห้าวได้ได้ข่าวว่าห้าวเหรอได้ข่าวว่าห้าวเก่งเหรอได้ข่าวว่าเก่งห้าวเก่งห้าวเก่งห้าวเก่งเย้ยไปขอนี่ โถชีวิตของลิงน้อยฆ่าใครไม่ได้ขอดันเลนแล้วกันขอตีป้อมแล้วกันนะเพื่อนกูไม่มีปัญญาฆ่าใครแล้วเพื่อนว้ายเยอะมากเยอะอ่ะกลัวกูกลัวมึงเหรอกูกลัวมึงเหรอเยอะกูว้าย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 ตีแม่ตีแม่ตีแม่ดีดีกูกลัวมึงเหรอกูกลัวมึงเหรอมึงแก่งยังวิ่งมาสิกูกลัวมึงเหรอกลัวมึงเหรอ โอ้มีลูกแกะหลงฝูงอยู่ตรงนี้กด skill สองไปตบตบอ้าว ติไม่ไม่ไม่พลาดว่ามันเป็นไรไม่มันอะไรติ slow ไปติปุ๊บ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 ไปลูกแกะหลงฝูงสามตัวแล้วคุณเซฟคิวเดอะซีรีส์มันจะไปไหนกันนี่เดี๋ยวที่ตายเยอะๆเนี่ยตายเยอะๆเนี่ยคือแบบอ่อยให้ศัตรูก่อนเฉยๆเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ late game เดี๋ยวรู้ อู้ซาร่าอ๋อกันอีกแล้วอู้ซาร่าอู้อีอีไวโอเลตกูเฮ้ยได้ข่าวว่าโอ้อะไรอาทิน่าอาทิน่าอะไรอาทิน่าว่าไงจะกด ulti ทำไมกด ulti ก็ตายฟรีเหมือนเดิมหนึ่ง E A R T นะอุ้ยอุ้ยแกะลงฝูงลูกแกะลูกแกะลงฝูงอ้าว โอ้ยโอ้ยอยากฆ่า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 หิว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 นักเวทน้ำนักเวทน้ำเอเซนกาเอเซนกาหิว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 เอ้าทำไมมันโอ้ยทำไมไม่พุ่งไปเอาหิวเอาเอาเอาห้าตัวแล้วจ้า เอาเอาห้าห้าตีมังกรดาเลนฉันเหรอตีมังกรเอาติดติดกูตายตายกูตายตายกูตายติดเอาเออไม่กลัวเออไม่กลัวเออไม่กลัว อีเออ อีเออ ว้าวเอ๊ะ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 ใครอยู่ในพุ่มใครอยู่ในพุ่มเอ๊ะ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 อ้าว อีลักขโนมาแต่ไหนอะ ไม่เป็นไร เอ๊ะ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 ใครอยู่ในพุ่มไม้เอ๊ะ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 ใครอยู่ในพุ่มไม้ใครอยู่ในพุ่มไม้ใครอยู่โอ๊ยโอ๊ยอ้าว โดดผิดทางอีกแล้ว อ้าวไวโอเลตอาหารของลิงทำอะไรจ้าทำอะไรอยู่นี่ทำ ทำอะไร ทำอะไรอยู่นี่ทำทำอะไรอยู่นี่ทำอะไรอยู่ตรงนี้ทำอะไรอยู่ตรงนี้ หกห้าแล้วก็สกอร์ก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรมากมาสำหรับลิงตัวหนึ่งนะจ๊ะสมกับเป็นตัวฟาร์มที่แท้ true damage แบบรัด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  ยาฮูเอาเอาเออเออไว้เออเออ เออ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 ทีน่าอาทิน่าอาทิอาทิน่าอาทิน่าเอออาทิน่าเอออ่ะ อีมังเงงะอีกแล้วเหรอไม่ใช่เอเซนกะ เหรอ โอ้ เลนบนอะไรอู้จะซ้อนหลังจะซ้อนหลังเพื่อนเหรอจะซ้อนหลังเพื่อนหรอมาเราก็ซ้อนเหมือนกันซ้อนมา ซ้อนมาซ้อนกลับไม่โกงซ้อนมาซ้อนไม่โกงไม่โกงอาทิน่า อาทิน่าโอ๊ยอาทิน่าเหรออาทิน่าเหรออะไรอะไรเอเซนกะว่าไงจะไปไหนหนูจะไปไหนจะไปไหนจะไปอ้าว รอเรามาตบก่อนได้ไหมเพื่อนขอร้องล่ะจริง พอถึงจุดจุดหนึ่งแล้วก็อยู่ตัว damage แล้วก็อยู่ตัวอะไรเอาเอาอะไรอะไรอะไรวิ่งมาวิ่งจะไปไหนจะไปไหนหนูจะไปไหนหนูจะไปไหนหนูพอถึงจุดจุดหนึ่งแล้วหนูก็ฆ่าไม่ไม่ได้หรอกพี่ก็โหดมากเวอร์ โอ้โหพี่ได้ item ดูดเลือดมาแล้วพี่จะกลัวเหรอพี่จะกลัวเหรออะไรขอขอหน่อยอะไรจะไปไหนอะไรเอ้ยเออเอออะไรเออกลัวเออเหรอเคยกลัวเออเออเคยกลัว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 เออเออเออกลัวกลัวเออที่ไหนล่ะเคยกลัวที่ไหนล่ะ วู้สบายคิวคีดูคีดูคีสี่พันเจ็ดสี่พันเจ็ดสี่พันแปดดูคีดูคีซะก่อนดูคีซะก่อนคีขนาดนี้ใครจะรอดใครจะเหลือใครจะใครดูดูดูขอดูขอดูขอดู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 ขอดูขอดูขอดูจะตีมังกรตะเลนตีมังกรตะเลนคิดแปะตีมังกรตะเลนตีตีเข้าไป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 ซ้ายขวาขวาซ้ายขวาซ้ายตีเข้าไปตีเข้าไปตีเข้าไป ไม่มีไม่มี carry ไม่มี อ้าวอ้าวอะไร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  โอ๊ยอะไรมาละอะไรอะไรโอ๊ยอีเออมาอีเออจะเอาเหรอเออจะเอาเหรอไม่เคยกลัวใครไม่เคยกลัวเออเออ ไม่เคยกลัวไม่เคยกลัว ไม่เคยกลัวไม่เคยใจจริงอาจารย์จ้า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 ต้องมาลอยอยู่ลอยกินแบบนี้สิบ kill เดอะซีรีส์สำเร็จแล้วไอ้ไอ้ปั๊ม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 เราปั๊มเราปั๊มเรา ไวโอเลตนี่มันก็น่าเบื่อจริงนะคนแบบเฮ้ยไม่ได้เก่งมากมายแล้วไปทำมาสัมมันแหล่งทำไมแบบเออมันดันเลนดันลงเดี๋ยวมึงดักตรงนี้ต้องอ้าวอ้าวติดติดอีกอ้าวอ้าวติดอีกโอ้ย ติดเก่งเอาแป๊บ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 จะไปไหนจะไปไหนจะไปไหนหนูจะไปไหนหนูจะจะไปไหนหนูจะไปเอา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 มาตะเอามาตะเอามาตะจะหนีไปขอให้ดิสุดลากขอบขอบโลกขอบสุดขอบโลกกูก็ตามมึงถึง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอืมเกือบไปแล้ว คือตอนนี้ทีมเราสบายแล้วสามารถฆ่าได้อะไรอาทิน่าเหรออาทิน่าอยู่คนเดียวอยู่คนเดียวอยู่คนเดียวอยู่อะไรเอาเอาลากมาให้เพื่อนตายลากมาตายเพื่อนลากอะไรตีเอายืนยืนโง่ๆเลยก็ ตายสิคะโอ้ย end เพื่อน end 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 สิบสาม kill แล้วแบบเบื่อแล้วอะอะไรก็ไม่รู้ว่า end เถอะจบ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 โอ้ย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 อ่ะจบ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 ไปสิคะโอเค เป็นยังไงบ้างคะกับ สิบ Kill The Series ลิงของเรานะคะวูคองโหดๆมันล่ะคะชอบหรือเปล่าจ้าชอบหรือเปล่าจ้าโหดหรือเปล่าดุเดือดหรือเปล่าถ้าชอบก็กดไลค์ให้ป้าด้วยนะจ๊ะถ้าชอบมากๆนะคะฝากกดแชร์นะคะถ้าชอบมากๆๆๆๆๆฝากกด subscribe แล้วกดปุ่มกระดิ่งด้วยนะคะโชคดีสวัสดีวันสงกรานต์และล่าและล่าไปสาดน้ำไหมจ๊ะ ไม่ถึงสาดน้ำเหลืองนะจ๊ะให้เยอะของออกตามนี้แหละดูเอาเลยเด้อ